วิธีสร้างบัญชีโฆษณา Tiktok เพื่อไว้ยิงแอด Tiktok ด้วยคอมพิวเตอร์ทำตามนี้ได้เลยครับ ผม X ธีรวัฒน์ GETUP สอนยิงแอดและการตลาดครับ เรามาเริ่มวิธีสร้างบัญชีโฆษณาเพื่อไว้ยิงแอด Tiktok ด้วยคอมพิวเตอร์กันครับ ไปที่ตรงนี้เลยครับ พิมพ์เข้าไปเลยว่า ads.tiktok.com อันนี้ครับ แล้วกด enter เลยครับ มันจะพาคุณมาหน้านี้นะครับผม พอมาหน้านี้เสร็จแล้วกดสร้างเลยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เป็นภาษาไทยก็กดตรงนี้นะ มันเปลี่ยนภาษาได้นะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยแล้วก็กดสร้างเลยครับ นี่จะพาคุณมาหน้านี้นะครับ ในหน้านี้เราจะต้องมีอะไรเอ่ย มีอีเมลนะครับผม แล้วก็ใช้เบอร์โทรศัพท์ด้วยนะถึงจะสมัครได้นะครับ จริงๆมันจะสมัครด้วยบัญชี Tiktok ของเราเลยก็ได้ แต่ว่าผมขอแนะนำว่าให้ใช้อีเมลละกันนะครับ เราจะต้องมีอีเมลแล้วก็มีเบอร์โทรในการสมัครนะครับผม แล้วก็เราจะสมัครเพื่อไว้ยิงแอดบัญชี Tiktok ของเราใช่ไหมดังนั้นเราก็ควรจะมีบัญชี Tiktok แล้วด้วยนะครับ แต่ผมคิดว่าคนที่มาดูคลิปนี้ก็ต้องมีบัญชี Tiktok ไว้ยิงแอดอยู่แล้วนะครับ อันนี้มาสมัครบัญชีโฆษณา Tiktok ไว้ยิงโฆษณา Tiktok ในคอมพิวเตอร์กันครับ ที่อยู่อีเมลนะครับ คุณก็ต้องมีที่อยู่อีเมลด้วยผมจะใช้อันที่ผมสมัครมาใหม่เพื่ออันนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวขอกรอกอีเมลสักครู่นะครับ อันนี้ใช้ Gmail นะครับอีเมลของเรามาแล้วนะครับ ขอเช็คสักครู่หนึ่งโอเค แล้วเราก็มากรอกรหัสผ่านครับผม คลิกยอมรับครับปึ๊บ ดูซิว่าได้ไหม จากนั้นกดลงทะเบียนตรงนี้ครับมันจะให้เลือกวัตถุ2ชิ้นที่มีรูปร่างเหมือนกัน อันนี้คลิกใกล้ๆกัน ต้องคลิกใกล้ๆรูปนะ แล้วกดยืนยันนะครับมันก็จะส่งรหัส 4 ตัวมาที่อีเมลที่เราสมัครไว้นะครับผม เราก็ไปที่อีเมลของเราเลยครับขอกรอกอีเมลสักครู่หนึ่งนะครับ พอเราเข้ามาในอีเมลได้แล้วนี่ครับ Tiktok เนี่ยมันส่งรหัสยืนยันมาให้เราแล้วนะครับ ผมก็เอาอันเนี้ยไปกรอกนะครับผม กลับมาตรงนี้เลยครับ แล้วก็วางลงไปเรียบร้อยนะครับ รอมันโหลดสักครู่หนึ่งมันจะพามาหน้านี้ครับ มันก็จะพาคุณมาหน้านี้นะครับผม เราก็เลือกประเทศภูมิภาคซะนะครับ เราอยู่ไทยก็เลือกไทยนะครับ ชื่อธุรกิจเนี่ยก็เอาชื่อธุรกิจเราเลยนะครับผมก็เอาสมมุติขึ้นมาเป็น Xcare แล้วกันนะครับ เบอร์โทรศัพท์ต้องใส่ด้วยนะ เดี๋ยวขอใส่ทีหลังนะครับ เรามาดูตรงนี้ก่อน ประเภทธุรกิจครับ เราก็เลือกเลยว่าเราจะเอาธุรกิจไหนที่มันตรงกับของเรานะครับ ลองค่อยๆหาดูครับ ทีนี้มี e-commerce นะครับ สมมุติว่าเราจะขายผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและการดูแลตนเองอย่างนี้ใช่ไหมผมชื่อ Xcare สมมุตินะ ผมจะขายผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและการดูแลตนเองนะครับ ผมก็พิมพ์ตรงนี้ลงไปเลยครับผม เขาก็จะรู้ว่าอ๋อ เขาก็จะรู้แล้วว่าอ๋อเราเป็นผลิตภัณฑ์แนวนี้นะครับ เขตเวลาก็ต้องเป็นกรุงเทพสกุลเงินเป็นบาทนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ก็ใส่ไปครับผม อย่างของผมเนี่ยผมไปสมัครเบอร์ใหม่มาเพื่ออันนี้เลยนะ ขอดูสักครู่หนึ่งนะครับ กดยอมรับด้วยนะครับผม แล้วก็กดลงทะเบียนครับ ตั้งค่าข้อมูลการเรียกเก็บเงินจะใส่ภาษีหรือไม่ก็ได้นะครับเขาขึ้นว่าไม่จำเป็นต้องระบุ แต่มันก็เก็บอยู่ดีแหละ ต่อให้เราไม่ใส่นะครับ คราวนี้ก็ขอสมมุติละกันนะครับ ว่าเอ้ยถ้าเราใส่หรือไม่ใส่จะเป็นยังไง มันอาจจะออกมาประมาณนี้นะ สมมุติว่า เราไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับ <laughs> ไม่ได้ใส่เลย เราไม่ได้ใส่เลขภาษีตรงนี้นะครับ เรายิงแอดไป100เนี่ย มันอาจจะเก็บเรา 107 บาทบวกแวต 7% ใช่ไหมครับ หรือเราอาจจะ ใช้เงินได้แค่ 93 บาทเต็ม100 เพราะมันหักเราไป 7% อาจจะออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ แต่ก็ต้องดูว่ามันออกมาเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าเราไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ วิธีการชำระเงินนะครับ เลือกการชำระเงินอัตโนมัติไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้เลยครับ ไปที่ตัวจัดการโฆษณาครับ มันพาเรามาหน้านี้นะครับ อันนี้คือชื่อบัญชีโฆษณาผมได้มาแล้ว xcare0116 นะครับ เวลาเรายิงแอดเนี่ยให้เราเลือกโหมดกำหนดเองนะ มันจะได้มีฟังก์ชันต่างๆออกมาให้เราเลือกเยอะแยะนะครับ เข้าไปที่โหมดกำหนดเองดูซะหน่อยครับว่ามันมีอะไรบ้าง นี่นะครับ มันก็จะมีพวกวัตถุประสงค์การโฆษณาต่างๆนะครับ เราก็จะยิงแอดแบบไหนก็เลือกได้เลยครับ แต่ว่าเรายังไม่ทำตรงนั้นนะ เพราะว่าเรามีการตั้งค่าบัญชีต่างๆที่เราต้องทำให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับผม การตั้งค่าบัญชีต่างๆของเรามีอะไรบ้างมาตรงนี้ครับ คลิกเข้าไปเลยครับ แล้วมาเลือกตรงนี้ก่อน การชำระเงินครับ จะยิงแอดได้ต้องจ่ายเงินใช่ไหม การชำระเงินเข้าไปเลยครับ เราก็มาดูซิว่าเราจะชำระเงินยังไงนะครับ จะ เพิ่มวิธีการชำระเงินยังไงอยู่ตรงนี้ครับ คลิกเข้าไปเลยครับ เพิ่มวิธีการชำระเงินนะครับ บัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตตรงนี้ครับ เราก็กรอกเลขบัตรเข้าไปนะครับ มันก็บอกว่าเฮ้ยคุณจะถูกเก็บเงิน300บาทเพื่อยืนยันบัตรนะ แต่คุณก็จะได้เงินคืนมาภายใน 1-15 วันทำการนะครับ อันนี้เราก็ไป สมัครพวกบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตนะครับผม เอาง่ายๆเลยอย่างที่ผมเคยทำเป็นประจำนะ คุณก็ไปธนาคารอะไรก็ได้นะครับผมสมมุติว่าเป็นK-Bank แล้วกันนะครับ เดินไปที่ K-Bank แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราไม่มีความรู้เรื่องบัตรที่จะมาตัดออนไลน์เลยนะ ผมชอบไปที่ K-Bank นะครับ แล้วก็บอกว่าผมมาสมัคร บัตรที่มันสามารถเอาไปตัดเงินซื้อของออนไลน์โฆษณาออนไลน์ได้อะครับ เขาก็จะ พาเราไปทำบัตรที่มันสามารถทำแบบนี้ได้นะครับ ทีนี้ก็ต้องดูว่าบริการของเขาเนี่ยณล่าสุดณปัจจุบันมันเป็นอะไร แต่บอกเขาอย่างเงี้ยเขาเข้าใจเลยนะครับ แล้วก็เอาหมายเลขบัตรวันหมดอายุ CVV มากรอกตรงนี้ชื่อผู้ถือบัตรกรอกตรงนี้ครับ แต่ผมไม่กรอกนะครับ เพราะบัญชีผมมีอีกบัญชีหนึ่งอันนี้บัญชีไว้สอนบัญชีจริงผมกรอกไปหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็หัวข้อการชำระเงินครับ แล้วก็มาดูตรงนี้ครับ ที่เราต้องรู้ก็คือมาตรงตั้งค่าบัญชีข้อมูลบัญชีครับ รอมันโหลดสักครู่หนึ่งครับ พวกข้อมูลเบื้องต้นตรงนี้ก็จะทำให้เราเห็นว่านี่นะครับ สถานะของบัญชีเนี่ยเราอยู่ในระหว่างการตรวจสอบนะครับ ก็บางคนก็เร็วบางทีก็วันหนึ่งนะครับผมบางคนก็แป๊บเดียวได้เลย อันนี้แล้วแต่นะครับ แต่เท่าที่ผมเจอนะของผมประมาณวันหนึ่งนะครับ เราลงมาดูตรงนี้ครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ เอกสารครับ เอกสารประเภทธุรกิจนะครับ เราเพิ่มเข้าไปได้เลยครับ เพิ่มตอนนี้ได้เลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเป็นธุรกิจอะไรแล้วเรามีเอกสารยืนยันคุณภาพอย่างเช่น ง่ายๆ อย่างเช่นมีอย.แบบนี้นะครับผม หรือถ้าเราเป็น ธุรกิจอื่นๆที่ไม่ใช่อาหาร แต่เรามีพวกเอกสารรับรองบริษัทอะไรแบบนี้ ถ้าเราเพิ่มตรงนี้เข้าไปได้ก่อน ก็เพิ่มเข้าไปเลยครับผม เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลาโดน Tiktok แบนตอนเรียกยืนยันตัวตนนะครับ มันจะเป็นยังไงถ้าเราไม่เพิ่มใช่ไหม สมมุตินะครับ บางคนนะอาจจะโดนว่าสมัครปุ๊บปุ๊บปุ๊บยิงแอดไปแล้วแต่ไม่ได้เพิ่มตรงเอกสารตรงนี้ครับ พอยิงแอดไปสักพักหนึ่ง Tiktok มันจะไม่ถึงกับแบน มันเรียกว่าเรียกยืนยันตัวตนแล้วกัน ก็คือเราจะยิงแอดไม่ได้ Tiktok มันก็จะขอเอกสารเราครับ ขอเอกสารเราครับ ให้เราแนบเอกสารมาให้หน่อย ก็คือมาตรงนี้แหละ เอกสารประเภทธุรกิจ แล้วก็กดเพิ่ม แล้วก็แนบเข้าไปนะครับ ธุรกิจใครเป็นยังไงก็แนบเอกสารไปให้เหมาะสมนะครับ บางอันก็ใช้แค่อย.บางอันก็ใช้แค่ อะไรนะ เอกสารยืนยันบริษัทก็เสร็จแล้ว หรือบางอันใช้เยอะกว่านั้นก็แล้วแต่ธุรกิจของเราครับ เรื่องเอกสารเสร็จแล้วนะครับผม ทีนี้ก็ มาดูเพิ่มเติมกันอีกสักหน่อยนะครับ ลงมาตรง การตั้งค่าผู้ใช้นะครับ มาที่หน้านี้สำคัญเลยนะครับ การตั้งค่าผู้ใช้เราจะเปลี่ยนชื่อก็ได้นะครับเนี่ยเปลี่ยนชื่อเราไม่เอา user นี้จะเปลี่ยนเป็น ชื่อ user ที่เราเข้าใจง่ายๆก็ได้นะครับ หมายเลขโทรศัพท์เพิ่มเข้าไปด้วยครับเราใช้เยอะมากเวลายืนยันตัวตนต่างๆนะครับหรือเกิดอะไรขึ้น Tiktok มันก็จะส่ง ยืนยันมาให้เราในหมายเลขโทรศัพท์นี้นะครับ นี่คลิกเข้าไปนะครับแต่พอเราคลิกเข้าไปเสร็จปั๊บทุกครั้งที่เราทำอะไรนะมันก็ จะส่งเข้าอีเมลเราเห็นไหมตอนนี้ผมจะมา ทำอะไรเกี่ยวกับหมายเลขโทรศัพท์ปุ๊บมันก็จะ ส่งรหัสยืนยันเข้ามาในอีเมลที่ผมใช้สมัคร Tiktok อันนี้เลยนะครับ ลองดูนะส่งรหัสครับ ต้องยืนยันภายในนาทีหนึ่งด้วยนะมันก็จะส่งรหัสเข้ามาในอีเมลนะครับอันใหม่ อันนี้นะครับ มันก็ส่งอันนี้มาแล้วก็ Copy เข้าไปเลยครับ อยู่ตรงนี้เอามาวางครับผมกดยืนยันครับ ทีนี้นะครับ ใส่หมายเลขโทรศัพท์แล้วก็กดรหัสยืนยันอีกนะหมายเลขโทรศัพท์ของเรานะครับประเทศไทยเนี่ยบวก66นะ เดี๋ยวขอหาประเทศไทยก่อนนะครับอยู่ไหน เจอแล้วอยู่ตรงนี้นะครับ Thailand บวก66นะครับผมแล้วก็ตามด้วยหมายเลขโทรศัพท์มือถือของเรานะครับแล้วก็ ส่งรหัสยืนยันนะครับทีนี้เราก็ดูว่าพอกรอกหมายเลขไปแล้วมันจะส่งรหัสยืนยันมาที่มือถือของเราหรือในอีเมลของเรานะครับเราก็ดูว่าอันไหนนะแล้วก็กดส่งอันนี้ครับ ก็จะได้หมายเลขโทรศัพท์แล้วนะครับ มาหน้านี้มีจุดสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ ลิงก์บัญชี Tiktok คืออะไรเอ่ย ก็เราสมัครบัญชี เราสมัครบัญชีโฆษณา Tiktok ในคอมพิวเตอร์เพื่อยิงแอด Tiktok ของเราใช่ไหมครับ เราก็ต้องเอาบัญชีโฆษณาของเราอันเนี้ยไปลิงก์กับบัญชี Tiktok โปรไฟล์ของเรา บัญชี Tiktok ของเราเพื่อที่จะยิงแอดคลิปต่างๆในนั้นนะครับ เราต้องลิงก์บัญชี Tiktok ครับ คลิกเข้าไปครับผม มันก็จะขึ้นเป็นบัญชีของคุณขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้บัญชีของผมคืออันนี้ มันก็ถามเลยว่าเฮ้ย จะอนุญาตให้สิทธิ์ บัญชีโฆษณาอันนี้ลิงก์กับบัญชี ส่วนตัวของเราอันนี้เลยไหมนะครับ ถ้าเราอยากให้มันยิงแอดได้ก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วเนาะ เราก็ต้องกดอนุญาตนะครับ พอเรากดอนุญาตปุ๊บ บัญชีโฆษณาอันเนี้ยที่เราสมัครใหม่เนี่ยก็จะสามารถยิงแอดคลิปโพสต์ต่างๆใน Tiktok อันนี้ของเราได้เลยครับผม อันนี้ก็จะเป็นรูป Tiktok ของคุณนะครับ กดอนุญาตให้สิทธิ์นะครับ แต่ผมยังไม่ต้องกดนะ เพราะบัญชีอันนี้ผมใช้สำรองใช้เทสสอนเฉยๆนะครับผม จริงๆแทบไม่ได้ใช้อะไรเลยนะครับ ของผมขอกดปิดไปก่อนครับ มาดูอันนี้อีกอันหนึ่งละกัน ความปลอดภัยของข้อมูล ยังไม่ขึ้นอะไรมางั้นมาความปลอดภัยของบัญชีนะครับ โอเค การยืนยันแบบ 2 ขั้นตอน อันนี้สมัยนี้ต้องทำแล้วนะ ไม่ว่าคุณจะไป Facebook นะครับ Tiktok หรืออะไรก็ตาม เขาจะให้คุณยืนยันแบบ 2 ขั้นตอนจะ ปลอดภัยสุดๆเลยนะครับ นี่แอปยืนยันตัวตน เดี๋ยวผมอาจจะไม่ได้สอนในนี้นะ แต่เดี๋ยวอธิบายคร่าวๆนะครับ ให้คุณเปิดไว้ เปิดตรงเนี้ย แล้วเพื่อที่จะทำการยืนยันตัวตนแบบ 2 ขั้นตอนด้วยแอปที่ชื่อ Google Authenticator นะครับ ไปโหลดแอปตัวนี้มานะ แอป Google Authenticator นะครับผม แล้วเราจะสามารถใช้การยืนยันตัวตนแบบ 2 ขั้นตอนได้นะครับ มันจะมี QR code ให้สแกนนะครับ พอโหลดมาเนี่ยเราก็จะใช้ได้เลยนะครับ สมมุติว่าเรากดเปิดตรงนี้ กดเปิดตรงนี้นะ พอเรากดเปิดตรงนี้นะครับ เราก็ไปโหลดไอแอปที่ชื่อ Google Authenticator เนี่ยมา แล้วก็อ่านถูกไหม Google Authenticator นะครับ ไปโหลดในแอปนั้นมา แล้วก็เข้าไปในแอป แล้วก็มาสแกน QR code ตรงนี้นะครับ ก็ผมจะสอนคร่าวๆแบบนี้แล้วกัน ไม่ได้ลงละเอียดนะครับ แต่ว่ามันจะทำประมาณนี้แหละ เอามาสแกนตรงนี้นะครับผม เห็นไหมเปิด Google Authenticator บนอุปกรณ์มือถือของคุณ เพื่อเชื่อมโยงไปกับบัญชีของคุณนะครับ ก็เอามาสแกน QR code ตรงนี้ครับผม อธิบายคร่าวๆเป็นแบบนี้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาพรีวิวยิงโฆษณากันสักนิดๆหน่อยๆนะครับผม แต่ยังไม่ลงลึกนะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ คลิกตรงนี้ครับ Tiktok for Business นะครับ ก็คือ ad.tiktok.com นั่นแหละครับ จะพาไปหน้าที่เราจะยิงแอดเลยนะครับ เลือกโหมดกำหนดเองเสมอนะ มันจะได้มีฟังก์ชันต่างๆขึ้นมาครบถ้วนแบบนี้ครับ มีวัตถุประสงค์โฆษณาต่างๆขึ้นมาเพียบเลย ในนี้จะเยอะกว่าในมือถือนะครับ ยิงแอดในคอมจะละเอียดกว่าในมือถือนะครับผม ที่อยากให้ดูนะครับก็คือตรงนี้ครับ ตรงนี้ ขอกดเข้าใจแล้วก่อน ตรงนี้ครับ ถ่ายรูปเอาไว้เลยนะครับ หรือจำไว้ให้ได้เลยนะครับ แคปหน้าจอก็ได้ ชื่อบัญชีโฆษณาของเราชื่ออะไรนะครับ ของผมก็ xcare0116 นะครับ ที่ต้องจำไว้ก็เพราะว่า เดี๋ยวบางทีเราไปสมัครนู้นสมัครนี้นะครับ เราจะสับสนว่า เอ้ย เราใช้บัญชี Tiktok อันไหนยิงแอดกันแน่ เดี๋ยวล็อกอินผิดถูกนะครับผม เดี๋ยวโดนแบนไม่รู้เรื่องนะครับ จำไว้ครับผมว่า เอ้ย เราใช้บัญชีเนี้ยยิงแอดกับ Tiktok โปรไฟล์ของเรานะครับ เราจะยิงแอดเอาคลิปในนั้นออกมายิงแอดนะครับ เราใช้บัญชีนี้ครับ ทำไมต้องจำไว้นะครับ เพราะเดี๋ยวเราไปสมัคร Tiktok Shop แบบนี้เราอาจจะไปสมัครบัญชีโฆษณาอีกอันนึงเพื่อยิงกับ Tiktok Shop โดยไม่รู้ตัวหรือเปล่านะครับ แล้วเดี๋ยวพอเราจำสลับปุ๊บ เอาละสิจำไม่ได้นะครับผม พวกรหัสอะไรพวกนี้จดไว้ให้แม่นเลยนะว่าบัญชีนี้รหัสอะไรนะครับจำไว้ด้วยนะครับ เผื่อสมัคร2บัญชีแล้วจำไม่ได้นะครับผม ถ่ายรูปเก็บไว้เลยนะครับ โอเค คลิปนี้ก็น่าจะเท่านี้นะครับผม ถ้าสมมุติว่าอยากติดตามผม X ธีรวัฒน์ติดตามได้ตรงไหนบ้างครับ มานี่ก่อนเลยนะครับ เพจนี้ครับ X ธีรวัฒน์ GETUP สอนยิงแอดและการตลาดนะครับผม เพจแล้วก็ผมก็มี Tiktok ด้วยนะครับ Tiktok อันนี้ครับธีรวัฒน์สันติวัฒน์อันนี้นะครับ มีช่องทางไหนอีกเอา YouTube นะครับ YouTube ก็มีนะครับ GETUP Marketing อันนี้ครับผม แล้วก็เว็บไซต์นะครับ www.getup.in.th อันนี้ครับ แต่ที่ผมอยากให้ตามที่สุดเลยก็คือ Line นะครับ ผมจะได้บอดแคสต์เนื้อหาไปให้นะครับ แบบว่าฟรีๆเลยว่าทิกต่างๆเป็นยังไงนะครับ ก็พิมพ์ @getup.in.th อันนี้นะครับ มีแอดด้วยนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็เท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ